จะเป็นการ พยากรณ์ในระบบเสาพลังจิต ในเรื่องของเสาพลังจิตนั้น เสาพลังจิตนั้นมีโครงสร้างมาจากปีเกิดก่อน แล้วก็เอาวันเกิดนั้นไปเสริมเสาหลัง ก็เท่ากับว่าเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งคู่หนึ่ง แล้วก็เล่นลับพอสมควร ในการที่จะพิจารณาเนื้อหาของเสาพลังจิตจริงๆนั้น มันก็มีทางอ่านได้หลายมุมมองทีเดียว แต่ก็เราไม่ค่อยจะมาชี้แนะ เกรงว่าจะสับสน โดยตัว M นั้นเป็นตัวแทนของเดือนเกิด ไปชี้ตรงเป้าเช่น 57M แนวขึ้นต้น เราจะต้องกล่าวว่าเขามีพลังจิต เปิดทางกว้างไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในการใช้พลังทางด้านจิต คือมีความตั้งใจจริง เมื่อตั้งใจมุ่งทางใด เขาก็จะได้รับพรจากเทพเจ้า ดาวห้าเป็นมหาบทนั้นเป็นอธิบดี เขาคิด เขาพูดได้เก่ง ปกติเรา มักจะไม่สอนในเรื่องเสาพลังจิตนัก เพราะ อาจจะเข้าใจว่าคงไม่สำคัญกระมัง แท้จริงแล้วมันมีส่วนสำคัญในการพิจารณาดวงของชีวิต ว่าจะมีพลังจิตเข้มแข็งเพียงใด หากเราจะเน้นว่าคนเราจะ พบความสำเร็จในชีวิตนั้น เราจำเป็นต้องมองที่พลังจิตความสำเร็จด้วยจิต ในรายนี้ 57M ขึ้นต้น แสดงว่า พลังจิต ของเขานั้น ลอยลำ ที่เส้นขึ้นต้น และพฤหัสอธิบดีมหาบท ความสำเร็จของเขาอยู่ที่ความคิดเด่น การทำมาหากินด้วยการพูดดีมาก โดยกฎแรงเอื้อมนั้น เป็น 35 เอาจุด5นั้นไปดูแถวเดือนซึ่งเป็นอริ จิตไม่สงบขาดสมาธิ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอประกอบอาชีพหากินได้ เราจะมาดูว่าดวงนี้สามารถเป็นหมอดูได้แน่นอนดีไหม ในแถววิถีธาตุนั้นมีดาว3มีดาวอังคารศุกร์จันทร์พฤหัส1อาทิตย์ พุธเสาร์ อายุ 11 ถึง 29 ปีนั้นตก ปูมพฤหัส มีดาวพระศุกร์เข้ามาเสวยอายุ ตามวิถีธาตุกากบาทสองคู่ ตามกฎนั้นต้องโยงมาที่เสาเสวยอายุทันที เพื่อจะรู้ว่าจุดทางเดินของชะตาว่า จะส่งผลทางรูปแบบใด เมื่อ 36 อยู่หัวเสา เราก็ต้องยอมรับว่าการทำอาชีพของหมอดูได้ผลสูง โดยไม่ต้องคำนึงถึงแรงเอื้อมก็ได้ เรา จะสนับสนุนทันที มาดูเสาปีจอนั้น ไม่งามเท่าที่ควร เป็นดาวพุธ ดาวพุธนั้นตก 14 อายุที่6นั้นตัวพีตก4ยิงมาที่เสาปีจรได้14อยู่ที่แนวขึ้นต้น ตามความหมายเลขนั้นไม่เด่นเพราะ เลขหนึ่งนั้นถือว่าอยู่ในแนวขึ้นต้น จะต้องมีชื่อเสียงแน่นอน แต่เลขหนึ่งลายนี้เป็นหังคะ ก็มีจุดเสียคือ ต้องเลข3มหาบท เพราะมันจะไปทิพแทงแต่เลขหนึ่ง มันวิ่งทะแยง ขึ้นไปหาเลข6ราชากับดียิ่งใหญ่ ในการอ่าน แนวแผนธาตุเรามุ่งเน้น รวมบรรทัดบนมากกว่าอ่านทั้งหมด เพราะรากฐานแท้จริงนั้นอยู่ที่3บรรทัดบน เลขหนึ่งนั้นคือโภคะกระดุมพระสุภะ ประกอบได้เลขหนึ่งขึ้นต้นจึงถือว่าแนวทางชีวิตมีทางเด่น ก้าวหน้า นำคำแปลสามบรรทัดดู ทายดีเงินดีแก้ปัญหาได้ดีถ้าอ่านสองบรรทัดล่างนั้นเป็นมหาหินะเคหัง พอดีแนวทาง เขาต้องการมีบ้านสักหลังหนึ่ง ก็ได้ นี่คือแนวทางอ่านตามวิถีทางตามกฎแผนธาตุทรงเจดีย์อ่านตามแนวนี้ ทุกครั้ง เราจะพิจารณาเพียงเท่านี้เราสนับสนุนให้เขาเป็นหมอดูได้เพราะ ดาวอังคารกระจายตามแผนธาตุดี ดาวพฤหัสที่แปลว่าสติปัญญาก็พอใช้ได้แม้ไม่ดีมากนัก แต่เสาพลังจิตนั้น5 7ขึ้นต้นก็ลองถือว่าดีใช้งานเป็นหมอดูได้ ด้วยเกิดกฎแรงเอื้อมนั้น35เหน็บเล็กเท่ากับนาวังปูติ เอาตัวรอดไปตามแนวพลังจิตและเสาอาตมา ตามวิถีธาตุแรงมากชะตานี้ เท่าที่สังเกตมาบรรดาหมอดูทั้งหลายที่อยากจะเป็นหมอดูแต่ใจร้อนจะเอาเก่งเร็วแต่ก็ลืมรากฐาน คำว่าวิถีธาตุนั้นเป็นแนวทางที่ต้องมองอย่างกว้างขวาง ด้วยจุดเริ่มต้นตัวแรกและหมุนไปตาม ลำดับของวิถีธาตุ ต้องจับตามองให้จำใสด้วย รายนี้6กากบาท2ตัวตั้งแต่9ถึง29 ปี จะต้องอยู่ใต้ ภายใต้อิทธิพลของดาวพระศุกร์ โดยลำพังของเขาเองก็มีบทบาทเด่นอะไรบ้าง มุ่งไปที่มหาบทก่อนศุกร์เป็นราชา แปลว่าในวิถีนั้นจับตาให้ดีต้องมีทางเด่น วางด้านอาชีพการงานแน่นอนหากจะสร้างตัว ก็ควรสร้างในช่วงดาวศุกร์ราชานิเถิด และอ่านส่วนลึกในแผนธาตุทั้งหมด ดาวศุกร์นั้นเป็นปิตามีแนวเป็นผู้นำได้โดยไม่ใช่แปลว่าพ่อของคนของเขานะ ดาวศุกร์เป็นปัตตนิมีความสำคัญสัมพันธ์กับสังคมเด่น ไม่ใช่ได้เมีย6หาสานั้นต้องบุกบั่นเหน็ดเหนื่อย6มหาสิทธิโชคนั้น หารายได้ของเขาดีมาก6ลาพังไม่ว่าจะลงทุนหวังผลอะไรย่อมได้ผล เราอ่านอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นหมอดูที่ดีที่ละเอียด และในเวลาเดียวกัน เราต้องเอา6กากบาท2ตัวนี้วิ่งไปที่แถววันเกิด ทุกตัวเลยด้วยนะ เลข6กากบาท2ตัวนี้วิ่งไปชนทาสา แปลว่าต้องยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อหวังผลขยัน เราวางแนวครูไว้ท่านต้องยึดอ่าน ต่อมาเราจะมายิงหาเป้าหมาย เราย้อนทายอายุ 26 ปีก่อน ในช่วงแรกนั้นตก <coughs> ดาวพฤหัส เป็น เรือน 25 เบียดไม่ดีนัก โยงมหา 73 ซึ่งเป็น เรือนที่ ปู ติดดานหรือเรือนอธิบดี คู่แรกนั้น 25 เบียดเราจับจุด2นั้น เป็นนาวังก่อนแปลว่าเดินทาง2นั้นเป็นตัวสัจชะ กัมมะและมหาโจรสักกะ ท่านเป็นคนเก่งเอาตัวรอดได้ดี ต่อมาคู่หลังคือพระเสาร์อังคารติดดาน แต่เลข3เป็นดาวที่ดิ้นรน เป็นขุนทรัพย์ ก็นับว่าเอาตัวรอดในการหารายได้ การยิงไปสู่เป้าสุดท้าย น่าสน แต่ท่านต้องมาทบทวนว่า เสาเสวยยุ ดาว5สุภเคราะห์ ปีจร5สุภเคราะห์อย่างนี้รากฐานเป็นสุภเคราะห์ แม้ชะตามีเหตุร้ายมันก็ไม่รุนแรงมากมาย แก้ไขกันได้ คู่สุดท้ายคือ พฤหัสอาทิตย์เรือนทุกขัง ปัญหาเกี่ยวกับการซื้อบ้าน ปีจรอายุ 27 ปี ราหูเสวยอายุ มีตัวพีที่ 67 แม้เรือนทุกขัง เพียงแปลว่าเหนื่อย แต่เลข6นั้นเป็นราชา ในมหาบทและแรงเอื้อมไปหา 4-5 หัวเสา ชะตาในช่วง 27 ปีนั้นดังมาก อย่าลืมนะ การยิงจากเสาอาตมาจะได้ 2-3 ขึ้นต้น แสดงว่าดาว 3 ร่วมด้วย ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง พฤหัสเสวยอายุ 11-29 ปี เราใช้ระบบการยิงจากวันเกิดที่เสาอาตมา ไปสิ้นสุดที่เสา เสวยอายุ ซึ่งเปรียบเทียบได้ทันทีว่า ดวงนี้จะพบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในช่วงพฤหัสเสวยอายุ หรือพระราหูเสวยอายุ